พบกันอีกเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำมันๆแห่งสังเวียนเดือดในอดีต โดยทางสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง วิดีโอนี้จะพาทุกท่านมาพบกับการต่อสู้ TagTeam 6 คนฝ่ายละ 3 มาดูกันว่าแมตช์นี้จะมันหยดสุดเดือดแค่ไหน และเปิดตัวมาก่อนกับเสียงเก้งๆที่ตอนแรกนึกว่ารถขายไอติมแต่ทว่าไม่ใช่ แต่เป็นเสียงเพลงพร้อมรถลีมูซีนสุดหรูของจอห์นแบชชอเลฟิล มาแล้วครับ JBL แชมป์โลกในเวลานั้น มาพร้อมกับลูกสมุนแบล็คแฮม ดูซิว่าคนรักพี่กันเยอะแค่ไหนเออเฮือ ดูจังหวะซิทคอม กล้องจับภาพไปที่แฟนๆ ที่ขึ้นป้ายด่า แปลตรงๆว่า มึงห่วยมาก และคู่ต่อสู้ของทีม JBL ก็ออกมาแล้ว นี่เป็นไง ขับรถออกมาเช่นกัน เขาก็คือเอ็ดดี้เกเรโร มาพร้อมกับเพื่อนรักอย่าง ReyMysterio สองคนนี้กำลังเป็นแชมป์ TagTeam คู่กันอยู่ด้วย
เฮ้ยแม่นหยังของมึงเนี่ยบักอันนี้แม่เอาเขาควายมาติดอยู่บนรถเนี่ยบักห่านี่มึงเฮ็ดหยังมึงบ่มีเวียกเฮ็ดติบักห่า
แถมรถนี่โยกได้ด้วย นี่ครับขยมใหญ่เลย รถพี่แกแต่งมาอย่างดีอะบอกเลย และเปิดตัวตามมากับอีกหนึ่งสมาชิก เขาก็คือสุดยอดนักมวยปล้ำเด็กแรปหัวเกรียนนามว่า John Cena น้ำมันมันแพงสูคอยเดินมาเองดีกว่า ซีน่าวิ่งมาพร้อมลุยจนกรรมการต้องเข้ามาห้ามก่อน ใจร่มๆสิเบาๆส่วน JBL ก็ดึงกรรมการมาบัง เอาเฮ้ยมึงจะดึงทำไมเนี่ยลีลาลีลาจริงๆไอ้พวกนี้ เอาตีละครั้งเชิงกระถึกไว้ในตามอัธยาศัยวุ่นวายแท้ไอ้พวกนี้ มาถึง John Cena เปิดต่อยก่อนเลย ทันใดนั้นก็ตะลุมบอลกันอย่างดุเดือด John Cena หันมาทันที เข้ามาเลยสู เอาแล้วหัวโล้นเจอหัวเกรียน ซีน่าจับทุ่มคาสะโพกฟาดลงมาอย่างเจ็บ และจับหัวโล้นมาต่อยกระบาล โอ้ยยังเพลงหลวงพ่อคูณ มาเคโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดีเนี่ย มันร้องมาอย่างเนี่ย จากนั้นซีน่าก็จับเหวี่ยงอัด turnbuckle และจับ chokeslam ฟาดลงมาหลังแอน John Cena โชว์ลีลากวนโดย step dance จากนั้นก็ทิ้งศอกลงมาอัด แล้วก็ไม่รอช้าจับกด แต่ยังนับได้แค่ 2 พี่โล้นเกงแดงยังทนได้ ระหว่างนี้ซีน่ากระทืบพี่โล้นไป แล้วก็พลางไปมีปากเสียงกับ JBL ด้วย John Cena ใจเด็ดลากพี่โล้นมาให้ JBL tag เอาดิคอยพามาให้เจ้าถึงที่แล้วเนี่ย แต่ถ้าว่า JBL ไม่กล้ารอไม่รีบเออโอ้งั้นก็ได้สู จอห์นซีนาลากกระบาลพี่โล้นมาที่มุมของตัวเอง แล้ว tag ให้เอ็ดดี้เข้ามาสานต่อกระทืบเน้นๆสะใจ เรที่ยืนรอคันไม้คันมือเลยขอเอาสักหน่อยเหยียบหน้าซะเลย John Cena ชี้หน้าเดี๋ยวเจอข่อยแน่จูส่วนพี่โล้นก็ยังโดนกระทืบอย่างต่อเนื่องเอ็ดดี้กระโดดตีลังกาม้วนตัวลงมาอัดแบบนี้ถึงกระจุกสิครับเห็นเพื่อนเจ็บพี่โล้นอีกคนจึงเข้ามาเล่นงานเอ็ดดี้แต่ทว่าโดนเอ็ดดี้จับเสยอย่างสูงตกลงมาดังตุบจากนั้นเอ็ดดี้เล่นทายากโชว์ลีลาเด็ดจับแขนคู่ต่อสู้กระโดดไต่เชือกตีลังกาเกลียวลงมาอัดใส่สองคนนี้เน้นๆเจ็บทั่วหน้าทำเอาสองโล้นกระเด็นตกเวทีเอาเฮ้ยลืมไปเลยสองโล้นแบบนี้เขาต้องเรียกว่า double โล้น จากนั้นเอ็ดดี้ชี้หน้า JBL
เอาบักห่านี่มึงอยากเจอบ่มึงอยากเจอเด็กหัวเกรียนบ่อย่าหาเรื่องใส่โตเด้อ
John Cena ก็ชี้หน้าด้วยเช่นกัน คอยนี่รอกระทืบมันมานานแล้วโคตรแค้นอีหลีเลย JBL ถึงก็แสยะยิ้มเข้าไปที่โง่เฮ้ยวิลรอว่านายตัดเข้าโฆษณาดีกว่ารอไม่อยากโดนตีนเฮ้อ อ้าวฮันแน่สั่งผมเฉยเลยจัดให้พี่รอเขาหน่อยพักสักครู่เดียวไปกินน้ำแป๊บ ตัดกลับมา JBL ยังไม่เข้ามาสู้เลยส่งให้พี่ล้นมากระทืบเอ็ดดี้แต่ก็ไม่วายโดยเอ็ดดี้สวนกลับก่อนที่จะ tag เรเข้ามา เรไม่รอช้ากระโดดเข้ามาเล่นงานพี่โล้นจนคลานอย่างหมาเรเตะก้านคอและก็ต่อยหน้าต่อได้ตีลังกามาขวางลำตัวท่าอย่างสวยเรจับกดแต่ยังนับได้แค่2พี่โล้นยังทนได้เมื่อเสียเปรียบพี่โล้นจึงเล่นสกปรกจิกตาของเรจากนั้นโล้น1 tag โล้น2เข้ามากระทืบเรจากนั้น tag JBL เข้ามา พี่รอมาแล้วครับเฮือ JBL มาถึงก็ถีบหัวเรและดูภาพมาที่ John Cena คอยนี่รอบวกกับบักรอนี่คนเดียวเลยมันไส้มานานแล้วชอบแอครออยู่นั่น แต่ทว่าเรยังแย่เพราะโดนกระทืบอยู่ก่อนที่จะโชว์พลิ้วถีบเจาะยางของ JBL แถมถีบหน้าเข้าไปอีกทีก่อนที่จะแท็ก John Cena เข้ามาอ้าวเฮ้ยเอาซะหล่อลื่นเลย JBL ถึงกับหนีลงเวทีรอขอเพ่นก่อนนะเฮือเอาไปเลย double โลนพวกแกไปจัดการมันเลยส่วนหล่อขอยืนอยู่ตรงนี้แบบห่างๆอย่างห่วงๆลีลาแบบนี้ John Cena จึงลากคอพี่โล้นเหวี่ยงเข้ามาบนเวทีแล้วกระทืบซะเลยแล้วก็ tag ให้เรเข้ามาจัดการต่อเรเข้ามาสู้สุดใจตัวเล็กที่สุดแต่ใจเกินร้อยพร้อมลุยไม่เคยหวั่น เรเกี่ยวคอพี่โล้นมาพาดเชือกแบบนี้เข้าทางเลยพร้อมใส่ท่าไม้ตายเลขท้าย3ตัว 619 แต่ทว่าเรก็โดนพี่โล้นอีกคนลากโยนตกเวทีทำเอาเอ็ดดี้ถึงกับโมโหจะเข้ามาอัดพี่โล้นโทษฐานทำเพื่อนแกดีที่กรรมการห้ามไว้ก่อนไม่งั้นพี่โล้นคนนี้โดนหนักแน่ๆโอ้ใจเย็นๆดิบ่าวนักมวยปล้ำเหมือนกันอย่าใจร้อนเลย
ปื๊ดบักห่านี่มึงอย่ามาให้กูเย็นพ่อเย็นแม่อยู่ดิบักห่ามันเฮ็ดหมู่กูด้วยเนี่ยมันเฮ็ดหมู่กูหาความไง
เอ็ดดี้เกือบวางมวยกับกรรมการแล้วแต่โชคดีที่เอ็ดดี้ยอมถอยเพราะกรรมการมันมีสิทธิ์ขาดเดี๋ยวไม่งั้นทีมแพ้ ตัดกลับมาบนเวที JBL เข้ามาเล่นงานเรโดยท่าหักคอ neckbreaker แล้วก็จับกดแต่ยังได้แค่2เรยังทนได้ด้านจอห์นซีนาก็พยายามจะยื่นมือจะ tag แต่ก็เอื้อมไม่ถึง JBL ได้ทีจึงเล่นงานเรต่อ JBL จับเรมาอุ้มแล้วใส่ท่า Fallaway Slam จับเรเหวี่ยงตัวลอยลงมาอย่างเจ็บทำเอาจอห์นซีนาโมโหจะเข้ามาบวกแต่ทว่ากรรมการก็ห้ามเอาไว้อีกด้านหนึ่งพี่โล้นเข้ามาเล่นงานเรรุมเลยทีนี้เรื่องหมาหมู่ไอ้พวกนี้มันถนัดนัก เรร่างกายเจ็บย่ำแย่เอามากๆสองโล้นก็ลุมเล่นงานเรอย่างต่อเนื่องแล้วใส่ท่า double team จับเรยกเสยตัวลอยทิ้งลงมาทั้งหน้าทั้งท้องฟาดพื้นไปอย่างจุก พี่โล้นเล่นงานเรอย่างต่อเนื่องจะมาล็อกคอแล้วก็ขยี้จนเรแทบจะสลบว่าแล้วก็ tag พี่โล้นอีกคนเข้ามาเล่นงานต่อเรก็พยายามตะเกียกตะกายจะคลานไป tag เพื่อนแต่ก็แสนลำบากซะเหลือเกินตอนนี้อยู่ในช่วงคับขันแย่เต็มทีแล้วสำหรับ ReyMysterio จนแล้วจนเล่าเหตุการณ์ชุลมุนเอ็ดดี้จะเข้าไปบวกด้านล่างด้านจอห์นซีนาก็เข้ามาบวกข้างบน clothesline สองโลนล้มหงายล้มคว่ำแล้วก็จับใส่ท่าไม้ตาย FU จังหวะชุลมุน JBL เข้ามาเตะจอห์นซีนาแต่ก็ไม่วายโดนจอห์นซีนาสวนกลับจับเสยตัวลอยตกลงมาฟาดพื้นเจ็บแสบไปทั่วร่างและจังหวะนี้เดือดปุดๆไปเลยจอห์นซีนาพุ่งชน JBL ตกเวทีซีนาตามลงมาจะเล่นงาน JBL แต่ JBL ไม่น้อยหน้าจับจอห์นซีนาเหวี่ยงอัดกับบันไดเหล็กกระจายแล้วเอาเฮ้ยเรพุ่งมาจากไหนไม่รู้กระโดดข้ามเชือกลงมาอัดทับร่างของ JBL ไปอย่างเดือดเลย ด้านบนเหลือเอ็ดดี้เล่นงานพี่โล้นด้วยท่าสามสหาย Three Amigos จังหวะที่พี่โล้นกำลังมึนคอพับอยู่เรก็โผล่มาจากไหนไม่รู้กระโดดทิ้งขาดลงมาทับคอพี่โล้นดับคาที่ไม่รอช้ารีบจับกดให้กรรมการนับ 1 2 และ 3 จบแมตช์เป็นฝ่ายทีมของซีน่าที่คว้าชนะไปได้สำเร็จนาทีนี้เลโคตรดีใจกระโดดพุ่งไปสวมกอดเอ็ดดี้เกเรโรส่วนด้านล่าง JBL ก็คว้าเก้าอี้มาตีจอห์นซีน่าแต่ทว่าจอห์นซีน่าหลบได้ JBL ถึงกับทำเก้าอี้หลุดมือเลยเข้าทางจอห์นซีน่าเลยทีนี้พี่แกเลยคว้าเก้าอี้เหล็กมาจับฟาดพี่บ่าวกรรมการก็เข้ามาห้ามโอ้ยใจเย็นๆพี่บ่าวแม่มันจบไปแล้วนะแต่นาทีนี้จอห์นซีน่าคลุ้มคลั่งคุมสติไม่อยู่แล้วจ้องจะฟาดให้ได้ กรรมการเข้ามาขวางก็โดนผลักกระเด็น JBL ถึงกับเข่าทรุดล้มฟุบทันทีชะตาขาดแล้วกูอย่าทำผมเลยเฮ้อ จอห์นซีน่าก็คลุ้มคลั่งจะฟาดง้างเก้าอี้เต็มเหนียว JBL ร้องขอชีวิตถ้าแกตีฉันแกจะไม่ได้ชิงแชมป์นะเว้ย ทำเอาจอห์นซีน่าถึงกับสะอึกไปเลยแต่ก็สุดจะทนแล้วจึงหันมาฟาดกระบาลพี่โลนโจ๊กเข้าให้เต็มๆดับคาที่เลยพี่โลนงงเลยมันเกี่ยวอะไรกับกูด้วยวะเนี่ย จากนั้น John Cena ก็กระหน่ำฟาดพี่โล้นแล้วก็หันมาจะฟาด JBL จน JBL กลัวสุดชีวิต ถึงแม้ว่าอยากจะตีให้สิ้นชีวิตซะตรงนั้น แต่ John Cena ก็ต้องกลั้นเอาไว้ ถึงขนาดส่งเสียงคำรามเสียงดังลั่นออกมาด้วยความคับแค้น โคตรน่ากลัว John Cena ครั้งนี้ เวลาปกติก็ดีอยู่หรอก แต่เวลาคลุ้มคลั่งนี่สิก็ร้ายมากจริงๆ ร้ายจนน่ากลัว John Cena จึงอดกลั้นเอาไว้ แล้วนั่งลงบอก JBL ว่าไว้ไปสู้กันที่เรสเซิลมาเนีย ถึงเวลานั้นคอยจะกระทืบเจ้าให้ยับเยินแน่นอนเลยเด้อ ทำเอา JBL ถึงกับกลัวสุดๆ ได้แต่มองด้วยความขลาด นี่ครับ เหตุการณ์คลุ้มคลั่งของ John Cena ดีที่ท้ายที่สุดเขาก็สามารถควบคุมสติกลับคืนมาได้ และหากใครอยากจะชมคู่นี้ เราเคยทำเอาไว้แล้ว คลิกที่มุมขวาบนได้เลย ทางเราได้ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจ และชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้น กดติดตามช่องเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ